นะคะก็ วันนี้นะคะเรามาจากสุรินทร์นะคะตอนขา ขาเข้าตัวเมืองสุรินทร์นะคะพ่อบ้านเฟื่องเห็นน้องหมาตัวหนึ่งนะคะเนี่ยกำลังมองหาอยู่นะคะว่าเขานอนตรงไหนเหรอพ่อ
ด้านโน้นเลย
เหรอ
แถวนี้แหละ
บอกว่าน้องหมาตัวหนึ่งนะคะเนาะ เขายกหัวไม่ขึ้นนะคะ ต้องไปจอดดูก่อนนะ
เดี๋ยว
ต้องจอดดูพ่อถึงจะรู้ ถึงจะรู้พิกัด
ที่ขัดแถวนี้แหละ
นี่ไงจอดตรงนี้ก็ได้
มันเป็นอยู่แถวนี้แหละเห็น เป็นขึ้นหัวมาเนี่ยเดี๋ยวนะ
อ่ะ
ลงไปดูก่อน
นี่พ่อบ้านเฟื่องก็ลงไปดูนะคะ เดินไปดูนะคะว่าพอดีมีน้องหมาตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างถนนแบบแดดร้อนมากช่วงนั้นตอนที่ขาไปนะคะขาเข้าตัวเมืองสุรินทร์ พ่อบ้านเฟื่องนะคะก็ มองเห็นนะคะเขาก็ยกหัวขึ้นนะคะแต่ว่าเขาลุกไม่ได้นะคะนู่นพ่อบ้านเฟื่องไปนู้นนะคะ นู่นเดินไปนู่นเลยนะคะ เดินมองหาอยู่นะคะเพราะว่าเมื่อกลางวันเขา คือยก คือเห็นแต่หัวนะคะเขาพงกขึ้นแต่ว่าเขาลุกไม่ได้นะคะ พ่อบ้านเฟื่องก็เลยจะพากันมาดูนะคะเฟื่องก็ซื้อข้าวมาให้ด้วยนะคะวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของเฟื่องด้วยนะคะก็เลยอ่ะเราก็ จะซื้ออาหารมาให้เขานะคะ โอ้รถก็เยอะมากเลยนะคะ เอฟ ซี อืมนู่น นี่นะคะ จะเห็นไหมเนาะ รถช่วงนี้ก็เยอะนะคะ สงสัยคงจะลุกไปแล้วมั้งค่ะไม่เจอนะคะ ถ้าเจอเราก็จะเอาอาหารเอาน้ำให้นะคะ ก็ซื้อข้าวผัดมาให้นะคะ ช่วงนี้รถก็พลุกพล่านนะคะ เป็นไงพ่อเจอไหม
แสดงว่าหมามันขึ้นมาหากินนั่นแหละ
ขึ้นมาหากิน
มันไม่ใช่หมา แบบไหนหรอก
อ๋อตรงนั้นมันตรงนั้นมันมีที่หากินเหรอมีแหล่งน้ำเหรอ
มาที่ทิ้งขยะที่ทิ้งขยะเอานะ
อ๋อโอ้นู่นไงใช่ไหมนั่น
ไม่ใช่นั่นอีกตัวนึงมันไม่ใช่ตัวดำ
นั่นนั่น เหรออ๋ออันนั้นเป็นตัวดำใช่ไหม
อันนี้ก็ท้องเนี่ย
นู่นนะคะ อุ้ยพ่อเอาข้าวให้กินหน่อยเหอะมันท้องอ่ะ
มันก็หากินนั่นแหละ
นี่ โอ้
โน่นไงมัน
โอ้นี่นะคะเอฟซี
มันมีท้องตัวเมีย
อืม
เอาข้าวไหนให้กินมันจะเดินน้ำกิน
นี่นะคะก็พ่อบ้านเฟืองก็คลุกน้ำใส่น้ำนะคะให้ได้ลื่นคอนะคะ พ่อต้องเอาน้ำไปด้วย
ท้องมันจะมีอะไรเท
เผื่อ ไม่เผื่อเขากินเสร็จเขาจะได้กินน้ำ เออปะ พอแล้วแหละ ลงดีๆนะดูรถนะพ่อ
เห็นไหม
นี่นะคะก็พ่อบ้านเฟืองก็กำลังจะเอาอาหารไปให้น้องหมานะคะ พอเจอน้องหมาท้องพอดีเลย แสดงว่าตัวนั้นผอมไหมพ่อที่พ่อเจอ
ไอ้ดำมัน
นี่นะคะพ่อบ้านเฟืองก็เอาไปให้น้องหมาตัวเมียนะคะท้องด้วยนะคะ คือจริงๆเราจะมาหาน้องหมาอีกตัวหนึ่งนะคะแต่ไม่เจอนะคะอันนั้นหมาน้องหมานั้นเป็นสีดำ ตอนที่ขามาเฟื่องก็เห็นน้องหมาสีดำตัวผอมนะคะ นั่นนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ นู่นนะคะ โอ้น้องหมาน่าจะเป็นน้องหมาแถวนี้แหละ หรือว่าอาจจะอยู่ในป่า ขออย่างเดียวนะคะถ้าเขาคลอดอย่าคลอดในป่านะ ถ้าเขาคลอดในป่าโอ้ยสงสารนะคะ มันหิวอย่างแรงนะคะ เอฟ ซี ดูนะคะ เฟิงซื้อข้าวผัดหมูมาให้นะคะข้าวผัดหมู นะคะ เราก็ได้ทำบุญทำทานนะคะ อ่ะ ท้องใกล้คลอดอย่างพ่อ
ยัง
เหรอ แสดงว่าหมาแถวนี้เลยเนาะ อืมอุ้ยหันมามองขอบคุณค่ะ อ่ะ โชคดีเด้อ สวยด้วยนะ คือคงจะมีเจ้าของแหละเนาะพ่อเนาะ
ไม่รู้มันเพื่อนมากิน
มีแต่ก็เดินหากินไง ไป อ่าโอเคภารกิจนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้านะคะจะมีน้องหมาตัวหนึ่งเพิ่งเห็นมายืนข้างถนนเหมือนกันสีดำนะคะสีดำเหมือนกันผอมๆนะคะ เอฟ ซี มีแต่ซี่โครงนะคะ แบบซี่โครงหุ้มหุ้มหนังหุ้มกระดูกอ่ะ น่าจะมันจะอยู่ตรงเนี่ยแหละตรงจุดจุดแถวเนี้ยที่หาของกินนะพ่อ แต่ผอมมากเลยนู่นใช่ไหม อ๋อนั่นล้อรถ ต้องขับไปอีกเฟิงเห็น เห็นมันหากินตามถนน ต้องชะลอช้าๆ เนี่ยเลยเลยตรงนี้ไปอ่ะเฟิงเห็นชะลอช้าๆหน่อยพ่อ เผื่อมันหากินแถวนี้ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร
มามันอยู่ในป่า
อืม ไม่เจอ แสดงว่ามันอยู่ในป่าแถวๆนี้แหละใช่ไหมพ่อ
อืม
แถวนี้มีป่านะพ่อลองชะลอ จอดดูดิ เนี่ยตอนตอนมาเห็นมันอยู่แถวนี้แหละ แต่ตรงนี้เขาก็มีนาโล่งนี่ใช่ไหมพ่อ
หนาโลก
เนี่ยมันหากินตรงนี้แหละ เนี่ยโอ้นี่ไงที่เขามาเขี่ยขยะคุ้ยขยะนะคะ อืมผอมมากเลยอ่ะ ไม่เห็น แสดงว่าหมามีเจ้าของแหละใช่ไหมพ่อ มีแต่มาหากินใช่ไหม แต่ทำไมมันผอมมากเลยอ่ะหนังหุ้มกระดูกนี่เขามาหาคุ้ยขยะกันตรงนี้นะคะน้องหมา อืม เอ๊ะตรงนี้แต่ก่อนมันเป็นทางไปบ้านชำแระไม่ใช่เหรอพ่อ
ใช่หรอทางลงโคลน
นั่นแหละ ไปไม่เจอแล้วแหละ อืมทิ้งขยะเรี่ยราดเลย ใช่เมื่อกี้ทางทางไปบ้านชำแระแหละพ่อแล้วก็ปิดเป็นถนนเป็นทางส่วนบุคคล แต่ก่อนมันเป็นที่สาธารณะนะทำไมถึงได้เป็น ส่วนบุคคลก็ไม่รู้ นี่นะคะเราก็หาน้องหมาแต่ดันเจอน้องหมาท้องนะคะโชคดีนะคะน้องหมาท้องได้กินนะคะ นะคะเรากลับบ้านกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอ้ เราก็ลืมนะคะลืมขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อบ้านนะคะวันนี้นะคะพามาเลี้ยงอาหารนะคะมาทานข้าวนะคะ วันนี้ก็วันคล้ายวันเกิดของเฟื่องนะคะพ่อบ้านพามาทานข้าวไม่เคยได้ทานข้าวด้วยกันนานมากนะคะ เพราะว่างานเยอะนะคะก็งานยุ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ